สวัสดีครับ เย็นของวันหยุดนะครับพี่น้องวันเสาร์ที่ เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ลมหนาวเริ่มทยอยไหลลงมานะครับ เราก็มาอัปเดตการคาดหมายอากาศในประเทศไทยในระยะต่อไปเลยนะครับพี่น้องในสภาวะที่อยู่ในช่วงลาลินะลานีญานะฮะที่น่าจะทำระดับสูงสุดนะฮะช่วงเดือนมกราคมเนี้ยก่อนอ่อนกำลังลงฮะ กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะในระยะ หนึ่งถึงสอง เดือนต่อไปนี้ครับพี่น้อง ซึ่งจากแนวโน้มปกติฮะของลานีญากำลังแรงที่จะแผงฤทธิ์เต็มที่ก่อนอ่อนกำลังลงกันเนี่ย ว่ากันว่าแม้ประเทศไทยเรานั้นจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะฮะโดยตรงเหมือน ทางประเทศทางใกล้ๆเส้นสูงสุดก็คือทางแถบอินโดนีเซียออสเตรเลียแถบนั้นนะฮะ ที่เห็นในภาพในในภาพในคลิปนะฮะพี่น้อง แต่โดยทางอ้อมแล้วก็ต้องกระทบอยู่ดีนะครับโดยประเทศไทยนั้นก็จะต้องเตรียมรับอากาศหนาวเย็นนะกว่าค่าเฉลี่ยปกติ เกือบทุกภูมิภาคนะกว่าค่าเฉลี่ยปกติที่ผ่านมาในช่วงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเดือนนี้นะฮะและนอกจากนั้นนะในระยะต่อไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ยฮะอุณหภูมิก็เฉลี่ยก็ยังคงต่ำฮะกว่าค่าเฉลี่ยปกติในหลายพื้นที่กว่าปีที่ผ่านมานะพี่น้อง โดยปริมาณฝนที่จะตกก็จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติด้วยเล็กน้อยนี่คืออิทธิพลของลานีญาทางอ้อมฮะที่เรานั้นจะได้รับมาดูข้อมูลล่าสุดกันเลยนะครับพี่น้องมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ก็เป็นข้อมูลขององค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ว่ากันว่าเทคโนโลยีด้าน อุตุนิยมวิทยาสูงสุดนะฮะ ก็คือตัวย่อเขาคือ เอ็น โอ เอ เอ นะครับเขาได้พยากรณ์เอาไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าปรากฏการณ์ลานีญาล่าสุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยครับน่าจะทำระดับสูงสุดได้ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยครับก่อนจะค่อยๆอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะครับพี่น้องดูภาพนะฮะมันก็จะเป็นสีแบบออกเทาๆเหลืองๆหน่อยฮะโดยลานีญานั้นน่ะ น่าจะลากยาวฮะไปจนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างต่ำนะครับอาจจะลากยาวไปมากกว่านั้นก็ได้แต่อย่างต่ำๆเนี่ยเขาจะอยู่กับเราไปถึงเดือนพฤษภาคมจะสังเกตว่านะครับหลังจากเดือนพฤษภาคม หกสี่ แล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยความผิดปกติของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลเนี่ยหรือ เอส เอส ที นะครับก็ยังคงแตะอยู่ที่ระดับ ลบ ศูนย์จุดห้า นะสะท้อนให้เห็นว่ากำลังของปรากฏการณ์ลานีญานั้นก็ยังคงมีอยู่นะฮะจากกราฟนะฮะพี่น้องดูคงจะต้องจับตาดูให้ดีนะเพราะปริมาณฝนอาจจะมากนะช่วงฤดูฝนซึ่งเหตุนี้จะนำไปสู่อะไรครับพี่น้อง น้ำท่วมครับ <laughs> การเกิดน้ำท่วม แล้วก็มาดูภาพถัดไปนะฮะภาพในคลิปนะฮะนั่นคือผลพยากรณ์ล่าสุดของสถาบันวิจัยภูมิอากาศนานาชาติเพื่อสังคมโลกนะฮะหรือตัวย่อว่า ไอ อาร์ ไอ ของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อวานนี้ครับคือวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฮะ โดยผลพยากรณ์ดังกล่าวเนี่ยบ่งชี้ว่าช่วงเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะปริมาณฝนที่มีมีแนวโน้มลดลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในทุกพื้นที่ของประเทศเพราะอะไรครับก็เพราะว่าอากาศนั้นก็จะหนาวเย็นกว่าค่าเฉลี่ยปกติค่อนข้างมากนะฮะ เกือบทุกภูมิภาคนะฮะซึ่งสอดคล้องนะฮะสอดคล้องกับผลการพยากรณ์ของ เอเปก Climate Center นะฮะ ในภาพถัดไปนะฮะในภาพนี้เลยนะครับพี่น้องที่คาดหมายว่าพยากรณ์ว่า อุณหภูมิเฉลี่ยจะต่ำกว่าค่าปกติเนี่ยเกือบทุกภูมิภาคนะช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกันนะโดยในช่วงกุมภาพันธ์และมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะหลายพื้นที่ก็ยังคงมีอุณหภูมิเฉลี่ยจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโดยปกตินะฮะ นะครับในทางกลับกันนะฮะปริมาณฝนนั้นก็จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติในช่วงเดือนมกราคม หกสิบสี่ ก็แน่อยู่ครับเพราะมันหนาวนะครับ ยกเว้นทางภาคใต้นะครับหลังจากนั้นฝนก็จะกลับมาเพิ่มมากกว่าปกติเล็กน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม หกสิบสี่ ที่จะถึงเนี่ยครับพี่น้องและนะครับอันนี้อันนี้ผมเพิ่มเติมนะครับและจากการคาดหมายตามแบบพยากรณ์ทุกๆสำนักนะฮะให้ความเห็นคล้ายๆกันเลยนะครับพี่น้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะฝนจะมาเร็วกว่าปกติฮะคือในช่วงเดือนมีนาคมนะฮะถึงเดือนพฤษภาคม เนี่ยหกสิบสี่เนี่ยที่จะถึงนะครับพี่น้องดูภาพนะครับไม่ว่าเป็น เจ เอ็ม เอ อะไรนะครับไล่ไปนะครับที่ผมให้ดูนะครับ นะครับ แบบพยากรณ์แบบจำลองจะออกมาคล้ายๆกันแต่เขียวปีเลยประเทศไทยดูทรงแล้วปีนี้พายุน่าจะ น่าจะ หลายลูกเหมือนกันนะครับ พอๆปีที่แล้วหรือจะมากกว่าครับก็ต้องดูกันต่อไปครับก็ระวังอย่างเดียวน้ำท่วมมาเถอะ สรุปแล้วนะครับสำหรับช่วงเดือนมกราคมบางพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานนะฮะ เตรียมรับภัยมืออ่าเตรียมรับมือภัยหนาวนะครับซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้กับพืชผลทางการเกษตรนะครับพี่น้องที่น่าห่วงเนี่ยคือเกษตรกรครับหนาวจัดก็ไม่ดีฮะบางอย่างก็ผลผลิตก็แย่ลงฮะ แล้วก็ในแถบกรุงเทพแล้วก็ภาคกลางภาคกลางเราเนี่ยก็ให้ระวังฝุ่นพิษนะฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า ฮะสารนั้นเกิดก่อมะเร็งกลุ่มหนึ่งเนี่ยครับซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับก็รักษาสุขภาพกันครับพี่น้องหลังพิงเชือกเข้าไว้ครับบังแล้วก็โต้ไว้ครับสวัสดีครับ